สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คุณอยู่กับเรา วันนี้เรามาอยู่ที่คลอง15องครักษ์ อันนี้คือคลอง15นะครับ แล้วตรงนี้คือ ริมถนนคลอง15เราก็อยู่กับหมู่บ้านไม้ดอกไม้ประดับ ก็คือถนนนี้ทั้งเส้นเนี่ยมันจะมีร้านขายดอกไม้เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้างนะ ถนนเส้นนี้ลึกมากๆจริงๆควรจะขับรถเข้ามาดูสักรอบหนึ่งก่อน
แล้วทำไมของเราเอากลับไปแล้วมันแบบ
นี่ไงสวนหอมต้น
สวยอุ้ยนั่นเป็นพุ่มสวยเลยเนาะ
5เมลเบิร์น ยังฝรั่งเศส
นู่นอ่ะด้วยว่านู่นก็ต้องเป็นสนหอมอะเนอะขับไปดูลึกๆอ่ะราคาเท่าไหร่จริงๆอยากได้ต้นเบิร์ช
73 ต้น 210เนี่ยต้นไม้
หรือเราควรจะปลูกต้นนี้คริสติน
เนี่ยก็เยอะนะ
ชบาเมเบิล
ดาวเรือง เลย เข้ามาได้เรื่อยๆนะครับจะขับรถหรือจะเดินเข้ามาก็ได้ไม้ดอกไม้ นั่นไปถึงด้านหลังเลยนะครับ ครับ หอกทับทิม ผลครับดอกเข็ม ไปขายกัน พระก็อันนี้เอามา เดี๋ยวเอามาอีกทีนึงก็อันนี้ก็คือพามาดูเป็นน้ำจิ้มกันก่อนนะครับมาเดินแค่หัวตลาดเพราะว่าตอนนี้มันมี ไอ้เพราะเอาใหม่ เรียบร้อยครับทุกคน ตลาด ไอ้ต้นไม้ดอกไม้ริมคลอง15มันลึกยาวไปถึงด้านในเลยนะครับ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงประมาณ บ่าย 3อากาศร้อนมาก กล้องก็ถ่ายไม่ไหวมันร้อนมากแล้วก็มันดับมันถ่ายไม่ติดนะครับ แล้วคือตอนนี้อากาศร้อนจะไปดูมันก็จะ ไม่ค่อย ไม่ถ่ายแล้วมันไม่ค่อยติดนะกล้องมันดับบ่อยๆเพราะมันร้อนแล้วมันฮีก็วันนี้เราจบแค่นี้ก่อนเดี๋ยววันหลัง หาวันที่อากาศดีๆเย็นๆหรือเช้าๆเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปถ่าย ดูทีละร้านทีละร้านว่ามันเป็นยังไงนะ มันลึกไปถึงนู่นเลยว่าจะเดินไปเรื่อยๆแต่ว่าอากาศร้อนเดินไม่ไหว เดินไหวแต่ว่ากล้องมันก็ไม่ไหวด้วยถ่ายแล้วมันก็ดับเรื่อยๆนะครับโอเคขอบคุณมากครับถ้าชอบก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เดี๋ยวจะพามาดูกันใหม่คลอง15นะครับตอนนี้ราคาน้ำมัน E20 อยู่ที่45วันนี้คนน้อยรถน้อยน่าจะมาเดินมากถ้าอากาศดีนี่เดินสนุกเลยนะครับขอบคุณมากครับเจอกันครับสวัสดีครับ